นะครับ เดี๋ยว ก็โอเคนะครับ
ห่วยเพียน
ได้ยินไหมเนี่ย
เออได้ยิน
โอเคนะครับ ก็เขายินยอมในการถ่ายภาพนะครับ
เดี๋ยว
เขายินยอม
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ยินยอม ยินยอมยินยอม
ไอ้พวกนี้มันหน้ามึนจนผมอายเลยวะ
ก็คือ
<laughs> ผมนี่เขินไปเลยอะ
เดี๋ยวเอายินยอมให้มันเสร็จก่อน
ยินยอมถ่ายภาพกับเราคือเขา
เขา หรือเราบอก
ยอมที่จะถ่ายภาพกับเรา
เขายอม
ใช่ เดี๋ยวเอาดีๆมา
เรียนอยู่ไหนครับนี่
มมสค่ะ
ปีไหนแล้ว
ปีสี่ค่ะ
โอ้หน้ายังเด็กอยู่เลยนึกว่าปีหนึ่ง ปีสี่แล้วคนจังหวัดไหน
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดอำเภออะไรครับ
น่ารักทุกคนครับ
จตุค่ะ
โอ้คนจตุ
จตุคาม
คนจตุสวยเนาะ
ไม่ใช่
ฮะ
คนจตุร้อยเอ็ด
ก็โอเคนะเอ้ยเดี๋ยวตั้งกล้องดี ก็โอเคนะครับผมก็ได้อีกหนึ่งคนนะครับนี่แหละคนต่อไปที่ผมจะถ่ายโอเคครับจัดแบบนิดนึงนะครับ
เขามานี่ตลอดตั้งแต่
แสงมาฝั่งนี้นี่ครับตรงนี้เลย
คิดลึกเลยว่าได้อีกหนึ่งคนนี่คืออะไรวะ
ได้ถ่ายรูปครับ
<laughs>
นี่ดูประมาณเอ้ยข้ามจักรยานก็ได้ครับข้ามจักรยานก็ได้
เฮ้ยโอ้ยของจักรยานโอ้ยคำพูด
ปีสี่นะครับนี่อายุเท่าไหร่20
22
ปีสี่หน้ายังเด็กเลย
มองกล้องนะครับ
เขาไม่มีแฟนเนาะ
หนึ่งสอง ปล่อยรูปครับ
อ๋ออย่างสวยอ่ะ
ปล่อยรูปครับ หนึ่งสอง
มี TikTok ไหม
อืมไม่ค่ะ
ไม่มี
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง
ถ่ายรูปขึ้นดีไหม
ปล่อยรูปนะครับ หนึ่งกล้อง โอเคครับปล่อยรูปครับ โอเคครับได้แล้วครับ
ได้เหรอเขาเต็มใจไหม
ต้องเต็มใจแล้วแหละถ่ายขนาดนี้ ก็นี่นะครับ
โชว์หน้าเฟซไหมโชว์หน้าเฟซได้ไหม
ได้ค่ะ
ฮะจะให้โชว์หน้าเฟซหน่อยจะให้เพื่อนไปติดตาม มีโทรศัพท์ไหมโชว์หน้าเฟซให้หน่อยดิ ให้ดูหน่อย จะให้เพื่อนไปติดตาม
ถ้าติ๊ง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 ไม่ต้องแปลกใจเลย
เพื่อน เพื่อนๆเขาจะเข้าไปติดตามครับคนจตุโอ้สวยเนาะ คนจตุสวยน่ารักครับธรรมชาติเลย
เดี๋ยว
ไม่ได้แต่งเติมอะไรเนาะ
ไม่อะไม่ได้ทำอะไร
นี่ครับ สุภัตรา พิมพัฒน์
เขาชอบถ่ายแบบอยู่แล้ว
โอ
ถ้าคน้ติดตามเขา20,000จะไม่อายเขาเหรอ
คณะอะไรนะ
บัญชี
คณะหมูกรอบครับ
คณะหมูกรอบมุกหรือเปลือกหอยเดี๋ยวมันก็ได้ดอกบัว
ฮะ จะเล่นเหรอเอาไว้เบื่อตัดออก
ไม่ได้
ตัดออกครับตัดออกตัดไป
เขาไปอยู่ส่วนหนึ่งกับเขาแล้วแต่ว่า
คณะอะไรครับ อย่าเงียบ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  โอ้โห ยิ้ม
เออ
โอ้ก็ มันย้อนแสงเดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ ตอนนี้เรียนอยู่ปีไหนนะครับ
พวกนี้มืออาชีพเว้ย
ปีสี่
ปี 4นะครับ
อืม
ไอมหาลัย
มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ครับผมเรียนสาขาอะไรกันนะครับ
บัญชีบัณฑิตเลยค่ะคณะบัญชี
ครับผมก็ มี IG มีเฟซอะไรให้ฝากติดตามไหมครับ
เฟซบุ๊กสุภัตตาพิมพาสค่ะ IG ก็เหมือนกันเลย
ครับเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ โอเคครับผม
อะไรเขาคนชมเขาบอกอะไรเนี่ย คน
ไอ้นี่โม้แล้วมึงทำวิดีโอมีคนชมด้วย
เม้นมานี่เต็มเลยเนี่ย
มึงนี่จินตนาการสูงมาก
แกมมี่โกดังมากเลยนะเขาเนี่ย
คนไม่อันนี้ยิงช่องอมรินทร์เลยเนี่ย
เออเฮ้
อ๋อเหรอ
ใช่ยิงจากช่อง
ย
โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มือกล้องได้ใจมาก
เหลืองเออที่
เอ้ยมีไลน์ไหมเดี๋ยวผมส่งรูปให้
คลิปเหลือง
สุดยอดมากครับ
เหลืองเออที่แกมมี่
อยู่ราชภัฏครับ ครับ
จบแล้วก็บอกเขาไป
ที่เรียนคณะอะไร
เอาเป็นเกี่ยวกับเดี๋ยวผมถ่ายภาพ
คณะอะไร คณะอะไร
เดี๋ยวมันเกี่ยวกับคนครับเดี๋ยวถ่ายภาพไว้ นะ ไอ
กลับไปทำเหมือนเดิมดีกว่าเรา
พี่เรียนคอมพิวเตอร์
พี่ดอมพี่
อ๋อ พี่เรียนคณะอะไรนะ
เรียนไอทีครับ เทคโนโลยีสารสนเทศ
หรือว่าจะเรียนคณะหมูกรอบเหมือนเดิม
หืม สารสนเทศอยู่ไหนนะราชภัฏบ่
ใช่ครับ
ไอ้นิเทศบ่คณะนิเทศบ่
ไม่ใช่
ไอ้อะไรวะเขาเรียกไอทีอ๋อไอที
เครื่องเทศครับ
ตึง
ครับผมนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัดต่อโปรแกรมเองเลยไหม
ครับ ตัดต่อครับเองเลยครับ
มีเอฟเฟกต์ไหม
คือ
ไอผมใช้ After Effects กับ Premiere Pro ตัดครับ
ถ้าจะทำ
อืม
ไม่โอ้ยเขาช่างมาเถอะ
อ่ะ
ไม่มีสาระ
โอเคตัดคลิปก่อน
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์
ผมสัมภาษณ์แล้ว
ฮะ
เสร็จแล้วสัมภาษณ์ไปแล้ว
เอออันนี้ช่องเล็กๆให้ช่องเล็กสัมภาษณ์ด้วย
ตามเพื่อนเขาดีกว่า
เออ ส่วนมากผู้หญิงจะให้สัมภาษณ์แต่กล้องแบบนั้นเดี๋ยวไปซื้อแบบนั้นแหละ
พรุ่งนี้เอากันสั่นมาดีกว่าเชื่อใจ
โสดไหม
โสดค่ะ
โสดไหม
โสดค่ะ
โสดโอ้เต็มปากเลยเนาะ
เอาถามเขาเร็ว
เพิ่งโสดเพิ่งโสด
ถามไป
เพิ่งโสดโอ้เพิ่งโสด
ครับผม เรียนอยู่ที่ไหนนะครับ
นะครับเข้ามา add เฟซได้ใช่ไหม add เฟซได้ทาง
อัน มสนะครับผม
Facebook แล้วก็ IG อันชื่อเดียวกัน
ปี 4นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้นี่ล่ะ TikTok มีไหม
เอา
ถ่ายไหมครับ
ไม่หนูไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น TikTok
ค่ะ
อื
ไม่เอานะครับ
ไม่
ส่วนมากไม่ได้เล่น TikTok เนาะสาวๆเนาะ
คอนเทนต์เราผ่านแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ไป
เดี๋ยว
สู้เด็กไม่ได้วะเฮ้ยเราแก่แล้วสู้เด็กไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาต่อเรา
ไปน้ำเขา
นี่ละหายืนเล่นอยู่แถวนี้ถ้าไม่ใหญ่นี้ไม่เปิดเพลงเด้อป่านนี้ได้กินส้มตำแล้ว
เศร้าในส่วน
เต้ไปกินไปกินก่อนกลับบ้าน
เออทำไมน้ำไอนี้ได้พิมพ์มาหลายอยู่เด้
น้องมาล่ะ มันเข้าไปถามก่อน
คือมาขอไลน์แล้ว
เฟซบุ๊กเพจของผมเหรอ
พี่
ของผมชื่อ Facebook ท๊อปแท๊ปพากินพาเที่ยว
แล้วอันที่พี่เขาจะลงนี่คือลง YouTube หรือว่า
อันนั้นเขาไปลงน่าจะ YouTube หรือเปล่าฮะ YouTube เพจ เดี๋ยวรอดู FC เดี๋ยวเขาจะ แอดเป็นเพื่อนในเฟซเลยแหละ
คิดถึงจังเลยตอนนั้นอ่ะ
อันนี้อย่างนั้นก็สัมภาษณ์ไอเดียนมากกับนั่นอยู่นี่
มากับมู
มู มันไปใส่ระดับกัน
พูดแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยส่วนมูผู้หายนะมากัน
ถ้าสัมภาษณ์ทำคลิปอย่างนี้นี่ คนชอบโอ้บรรยากาศดีครับ เธอถ่ายภาพเอานี่ที่ไอโฟนอ่ะ โคตรสวยอ่ะ บรรยากาศดีมากๆครับตอนนี้ บรรยากาศดีๆกับสาวสวยๆเธอไปอยู่หน้ากล้องเลย เร็วเขาจะถ่ายรูปให้
เดี๋ยวขอเบิ่งนี่ก่อน
ไปยืนตรงนี้ก็ได้นั่นแหละ ร้อนแรงเจมร้อนแรงครับ
กันหูว่าสีแต่งหน้ามาก่อนอยู่
บรรยากาศดีมากครับ เอามันก็มีคนถ่ายรูปอยู่ทางนู้นอยู่เดียว นางแบบมืออาชีพเลยแหละทางนู้นอ่ะ
ฮัลโหล อยู่ไสหนู บ้าน มึงอยู่กับไผ มาหาครูอยู่แกงเลยจานนะวะเดี๋ยวยังกับหมู อยู่กับแฟน ผู้ชายกับหลาย ไม่ได้เห็นโดนทำหรอกเที่ยวเลย เออไปอยู่แกงเลยจานกูบอกเคยมาจ้าเที่ยวแต่จะเป็น เอากูได้เที่ยวเที่ยวได้มุ่งเพราะว่า
บรรยากาศดีๆครับ
ฮะ
พื้นที่เยอะมากครับแก่งเลิงจาน อยู่ติดเมืองนะครับ ออกจากตัวเมืองมากิโลเดียวก็ถึงแล้วครับแก่งเลิงจานตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับนั่งชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกครับ โอเค ผมก็จะได้กลับบ้านแล้วครับ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะ สำหรับสัมภาษณ์สาวๆเดี๋ยวทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะ สาวๆสวยๆอันนี้เรามา ทำคลิปลองเชิงดูก่อนว่าเพื่อนๆจะให้การตอบรับดีไหม แต่ผมก็ไม่กล้าสัมภาษณ์เท่าไหร่หรอก JM ดุ <laughs> ผมคำถามผมมัน <laughs> ไม่เหมือนคนอื่น คำถามของผมอะนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ นี่นะครับ สาวๆเยอะเฮ้ยนี่มาอีกแล้วนี่ มาเรื่อยๆนู่นแก๊งหนึ่งสีส้มเลย นี่ครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ